ตัวเครื่องนะคะอึดถึกและทนมากนะคะ เติมน้ำเปล่าน้ำสะอาดได้ครั้งละ 300 ซีซี ฉีดพ่นน้ำลงบนรอยเปื้อนแล้วดูดออกทันที เพียงแค่ 3 ขั้นตอนค่ะ วันนี้นะคะ ไม่ว่าเพื่อนๆพี่ๆจะเลือกตะกร้า1หรือตะกร้าที่ 2 นะ เดี๋ยวคูปองมาตอน 10 นาฬิกานะคะ ตอนนี้ตัดสินใจก่อนว่าที่บ้านมีวัสดุอุปกรณ์รอทำความสะอาดเยอะแค่ไหนนะคะ ทั้ง 2 รุ่นตะกร้า 1 และตะกร้า 2 เป็นเครื่อง vacuum cleaner หรือเครื่องกำจัดคราบสกปรกทั้งคู่เลยนะคะ เป็นเครื่องที่แรงดูดสูงมากๆแดดและไม่ต้องขัดทุกคนนะคะ พี่ออนโอ้ยคิดถึงพี่ออนมาก พี่ออนคะสวัสดีพี่ออนนะคะเดี๋ยวไปสวัสดีพี่ออนก่อนนะ ช่วงนี้แอค่ะ เน้นทำวิดีโอนะคะ ก็เลยไม่ได้ค่อยได้ไลฟ์เลยให้น้องมาช่วยไลฟ์แทนนะคะ ก็คือจะบอกว่าคิดถึงมากนึกถึงอยู่เหมือนกันว่าถ้าพี่ออนมาจะต้องไม่เห็นแอแน่ๆเลย <laughs> นะคะ พี่ออนสบายดีไหมคะ ปิดวิดีโอก่อน สบายดีไหมคะ ไม่เจอกันหน้าไลฟ์นานมากคือแอนะคะ อยู่แหละอยู่บ้านทุกวันค่ะ แต่ว่า ฝึกน้องเนาะฝึกน้องให้ช่วยไลฟ์เนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราอะค่ะ พอดีแอทำหลายหลายแพลตฟอร์มด้วยเนาะทำขายหลายที่ขายหลายแพลตฟอร์ม แล้วก็ยังมีวิดีโอสั้นด้วย ก็เลยไปเน้นทำวิดีโอแล้วก็งานด้านอื่นๆนะคะ แต่ว่ายังคิดถึงพี่ออนเสมอเลยนะคะ พี่ออนเป็นผู้มีพระคุณมาก บอกเลยว่าหลาย ๆ อย่างได้ข้อคิดได้แบบช่วงนี้งานเยอะหรอคะ ไม่ค่อยได้ดูอ้าวจริงเหรอเหมือนจะว่าคิดถึงนะคะ แอร์ก็นึกถึงอยู่นะคะว่าเดี๋ยวพี่ออนเลือกนะคะ
พี่เพื่อนๆที่กดมาไม่
เลือกได้เลยชอบตะกร้าหนึ่งเลือกตะกร้าหนึ่งนะคะ ชอบตะกร้าสองเลือกตะกร้าสองทั้งสองตะกร้าเป็นเครื่องทำความสะอาดแรงดูดสูงทั้งคู่นะคะ แรงดูดสูงเสียงดูดเบาค่ะลูกค้าขาเดี๋ยวป้ายแอร์เบี้ยวนะ น้องน้องยิงป้ายเราเบี้ยวนะคะ เราขยับน้องไปทางนู้นหน่อยนะคะ น้องหันมาฝั่งนี้ เอาละค่ะขอบพระคุณทุกออเดอร์เลยค่ะ ลูกค้าคะสนใจตัวไหนเป็นพิเศษนะคะ พิมพ์เข้ามาสอบถามกันได้เนาะหน้าไลฟ์นะคะ จะมีทั้งเครื่องซักเบาะซักที่นอน ซักพรมและโซฟาค่ะนะคะด้านบนตรงนู้นนะคะ จะเป็น Air Purifier หรือว่าเครื่องฟอกอากาศนั่นเองนะคะ ด้านขวามือนะคะจะเป็นพัดลมหมุนเวียนอากาศ พัดลมตัวช่วยแอร์ประหยัดไฟค่ะเพื่อนๆนะคะ ใครอยากได้พัดลมหมุนเวียนอากาศหรือว่าพัดลม woozoo นะ อยู่ตะกร้าที่1 2 5ค่ะ ตะกร้า5สักครู่นะคะ5กับ6ค่ะลูกค้า ตัวโชว์จะเป็นตะกร้า6นะสีชมพูจะเป็น
พัดลมหมุนเวียนอากาศบ้านไหนที่แอร์ไม่เย็นสักที บ้านไหนที่แอร์เย็นช้ามากๆ เอาตะกร้าที่5ไปได้เลย เป็นตัวช่วยทำให้แอร์เย็นไวเย็นเร็วมากๆ และตัวนี้ประหยัดไฟด้วยนะพี่ๆนะ หนูกระซิบก่อน ตัวนี้ประหยัดไฟมากๆ หนูบอกเลยว่าดีมากๆด้วย ประหยัดไฟเพราะของเขาอยู่ที่ 27 วัตต์เท่านั้นนะพี่ๆนะ เปิดไปทั้งวันเลย เปิดทั้งวันได้เลย เสียเงินแค่บาทเดียวนะคะพี่นะ เสียค่าไฟแค่บาทเดียวพี่ๆ คือคุ้มไม่คุ้มมาดูเอา ตะกร้าที่5บ้านไหนที่แอร์ไม่เย็นสักทีแอร์เย็นช้า เย็นจนหงุดหงิด เอาตะกร้าที่5ไปนะคะพี่นะ เอาตะกร้าที่5ไปได้เลย คือดีมากๆ ดีมากๆ